นั่งทั้งวัน sitting is the new smoking ไม่ได้นะครับ ทุก 45 นาทีต้องขยับร่างกาย ก็เพิ่งกลับมาจากเซี่ยงไฮ้เมื่อวานนี้สดๆร้อนๆ เจอ Bryan Johnson กับเคท ผมกำลังจะเข้ามาเอากระเป๋าเพื่อบินกลับไทยใช่ไหม เดินเข้ามาท็อปทำไมคุณไม่ใส่มาสก์ itchy eyes itchy skin อากาศสกปรกไหมเอามือถือขึ้นมา ดู IQ Air คุณถ้าอากาศแบบนี้คุณทำไมไม่ใส่หน้ากาก โดนดุ ช่วงระหว่างที่ทำ conference อยู่เนี่ย Brian ก็พูดอยู่เคทก็ลงไปทำ stretching กับพื้นเลย เพราะว่าเขาอินมาก ๆ กับเรื่องสุขภาพ ได้ clarity เยอะเลยครับ ไปก็เห็นภาพชัดเลยว่าต้องทำอะไรต่อของ Stay Gold ของประเทศไทย ในวงการ longevity แล้วก็ wellness เขากำลังจะเปิดคลินิกครับ Bryan Johnson กำลังจะเปิดเป็น physical clinic 2 ที่ก่อนที่ประเทศจีน เขาจะบุกตลาดจีนกับอเมริกาเป็นหลัก แล้วก็ผมก็บอกเนี่ยว่าเราคุม community crypto ในประเทศไทยเขาบอก crypto longevity ไปด้วยกัน แต่นี่คือ chit chat ให้ฟังก่อน แต่เดี๋ยวผมมีเวลาจะมาเล่าอย่างละเอียดเลยครับ ว่า insight ที่ผมได้เรียนรู้มา จากการที่ไป Don't Die Summit แล้วก็ไปกินข้าวกับ Brian กับเคทด้วย ว่าสาระหรือ insight สำคัญสำคัญมีอะไรบ้าง ก็ฝากทุกคนติดตามครับ รับรองว่าเป็นเนื้อหาที่มีประโยชน์แน่นอน คุ้มกับการไปที่เซี่ยงไฮ้2 วัน <laughs> ไปเพื่องานนี้โดยเฉพาะแล้วก็บินกลับมา ว่างๆผมจะมาเล่าให้ฟังว่าผมเรียนรู้อะไรบ้างจากการได้ไปเจอ Bryan Johnson กับเคทมาครับ